พระตำหนักจตุรมุข และมีหลังคา ที่ซ้อนกันนะครับถึง4ชั้น มีช่อฟ้าทั้งหมดถึง20ตัว16ตัวนะครับ ช่อฟ้า แล้วก็มียอด ที่วิจิตรตระการตางดงาม ทราบว่าแบบของการสร้างพระตำหนักทรงเมืองนี้ ได้รับเมตตาธรรมอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณปัญญาวชิระกวี เป็นผู้ออกแบบ พระตำหนักทรงเมืองนี้นะครับ และขณะนี้ ช่างฟ้อนของชมรมอนุรักษ์ฟ้อน59กำลังฟ้อนต้อนรับขบวน ของครูบาอินทรปัญญาวัฒโนครับ และสักครู่เมื่ออีกสักครู่ถ้าขบวนมาถึงเราก็จะได้ดำเนินการ พิธีการให้ถูกต้อง ตามประเพณีนิยม ไหว้พระสมาทานเบญจศีลนิมนต์พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ฉบับย่อจากนั้นก็จะเป็นการเททองหล่อ จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์นั่งปรงอธิษฐานจิต ขณะนี้ได้รับเมตตาธรรมจากหลวงปู่ท่านพระครู อัฐกิจจาภรณ์ ครูบาอุ่นอัฏฐกาโม วัดโรงวัวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเจริญอายุพรรษาและเจริญอายุได้ถึง97 ปีนะครับท่านก็ยังเป็นองค์เมตตา มานั่งปลงอธิษฐานจิต ตลอดจนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุอินทร์วรหาร ภาพเราได้ยินเสียงประทัดนั้นก็เป็นขบวน ที่ ครูบา อินทรพร้อมกับคณะศรัทธาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา เพราะท่านได้ ส่งข่าวไปถึงศิษยานุศิษย์ ผู้ที่ได้เคารพนับถือในท่านครูบาอินทรตลอดจน ผู้ที่ได้รับฟัง การแสดงธรรมทางวิทยุของท่านได้ร่วมกันทำบุญมานะครับ ทางคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างนี่ก็ได้ไปขอเมตตาท่านครูบาอินทรหรือหลวงพ่อท่านพระครูปัญญาธรรมวัฒน์เจ้าวาดวัดสันปยางหลวง มาเป็น ประธานนั่งหนักในการสร้างพระตำหนักทรงเมือง เพื่อประดิษฐานรูปเหมือนเจ้าแม่จามเทวีที่เราจะได้ ร่วมกันหล่อในวันนี้นะครับ ก็เชื่อว่าด้วยบุญญาบารมี ของครูบาอินทร์ก็คงจะทำให้การสร้างพระตำหนักสุธรรมสถิตสำเร็จลง
ไม่ยอมรับเลย เราอะ สู้เขาไม่ได้เลย
กับขบวนของครูบาอินทร์นี่นำด้วยกลองสะบัดชัย นะครับ ถือว่า นำโชคนำชัยเป็นชัยยะมังคละ ซึ่งเป็นความเป็นมงคลอย่างยิ่ง ในการที่เราจะ ประกอบพิธีเททองหล่อ รูปเหมือนเจ้าแม่จามเทวี และวัตถุจำลอง และก็ศิษยานุศิษย์ได้ นิมนต์